ต่อไปครับไปดูกางเกงซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดเพชรบูรณ์กันบ้างนะครับ กางเกงคนแคระซอฟต์พาวเวอร์เพชรบูรณ์หนึ่งในสัญลักษณ์ที่อยู่ภายในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ขายหมดเกลี้ยงภายในพริบตาครับ ที่ร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึกด้านข้างพุทธอุทยานเพชรบุระ ประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากครับ ต่างไปเลือกซื้อเสื้อกางเกงลายคนแคระหนึ่งในสัญลักษณ์ที่อยู่ภายในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ จนกระทั่งเสื้อที่ผลิตมา 500 ตัว ขายหมดภายในพริบตาครับ โดยทางด้านนางสาววรรณิภาเด่นโรจน์มณีนายกสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ได้กล่าวว่าเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์มรดกโลกแห่งใหม่ จึงนำสัญลักษณ์คนแคระศิลปะสมัยทวารวดี ที่มีลักษณะเด่นต่างจากคนแคระที่อื่น ซึ่งมีเพียงหน้าเดียว แต่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพครับมีถึง 5 หน้า คนแคระก็สื่อถึงความเฉลียวฉลาด และยังมีลายต่างๆ อยู่ในกางเกงครับ เช่น ลายพันพฤกษา เป็นลวดลายที่อยู่ในเขาคลังใน มีลายเขาถมอรัฐ และที่ขาดไม่ได้คือสัญลักษณ์มะขามหวาน ภูเขาและเพชรครับ ซึ่งทั้งหมดก็จะสื่อถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
กางเกงคนแคระนี้ค่ะ ผลิตจากผ้าไหมรอยัลอิตาลี เนื้อผ้าจะมีความนุ่ม ลื่น และก็ทิ้งตัว ใส่แล้วจะไม่แข็งกระด้างนะคะ ระบายอากาศได้ดี สวมใส่สบาย ไม่ร้อน เหมาะสำหรับอากาศเมืองไทยมากๆเลยค่ะ การจัดทำนะคะ ก็ทำทั้งหมด 2 สีค่ะ คือสีขาวดำและสีน้ำตาลเปลือกมะขาม จำหน่ายในราคา 229 บาท และเสื้อยืดสกรีนลายนูนปรางค์ศรีเทพ และเขาคลังนอก ราคา 359 บาท หากซื้อเป็นชุดคือเสื้อ 1 ตัว กางเกง 1 ตัว ราคาพิเศษไปเลย 550 บาทเท่านั้นค่ะ โดยจัดเสื้อเพียง 500 ตัวนะคะ ส่วนกางเกงเพียง 1,000 ตัวเท่านั้น เพื่อจุดประกายให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ได้ผลิตเพื่อให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ หักจากค่าใช้จ่ายแล้วจะนำรายได้ทั้งหมดไปมอบให้กับมูลนิธิพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติค่ะ